สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันกับนุ้ยอีกแล้วนะคะ คลิปที่แล้วนุ้ยได้เล่าถึงหน้าหนาวที่ประเทศเยอรมันให้เพื่อนๆฟังกันแล้วใช่ไหมคะ คลิปนี้นะคะนุ้ยจะเล่าถึงเทศกาลคริสต์มาสที่ประเทศเยอรมันให้เพื่อนๆฟังกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะเพื่อนๆก็ต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าที่ประเทศเยอรมันนั้นเขานับถือศาสนาคริสต์เป็นหลักค่ะ ก็เหมือนกับบ้านเราที่นับถือศาสนาพุทธเนาะ แล้วช่วงเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นเทศกาลที่สำคัญมากๆของคนคริสต์นะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเราก็เสมือนกับเทศกาลสงกรานต์นั่นเองจ้า แล้วก่อนถึงเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยนะคะ คนที่เยอรมันเขาจะต้องเตรียมตัวกันยังไง เดี๋ยวนุ้ยจะมาเล่าสู่กันฟังค่ะ เทศกาลคริสต์มาสเนี่ยนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 24 ไปจนถึงวันที่ 26 ธันวาคมค่ะ 24 เนี่ยนะทุกคนนะมันจะเป็นวันรวมญาติวันครอบครัวหรือว่าแต่ละคนนะเนี่ยนะก็จะอยู่บ้านแล้วก็ให้ของขวัญกันในภายในครอบครัวค่ะ แต่ว่าวันที่ 25 26 เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับว่าวันพบญาติ และเราก็สามารถนำของขวัญที่จะมอบให้ญาติเรานั้นไปให้ในวันที่ 25 26 ได้ค่ะ ก่อนที่จะถึงเทศกาลคริสต์มาส 4 สัปดาห์นะคะทุกคนเขาจะมีที่เรียกว่า Advent Calendar นะคะ ก็คือว่า 4 อาทิตย์ก่อนถึงเทศกาลคริสต์มาสคือนับย้อนลงไปจากวันที่ 24 ธันวาคมนะคะ ก็จะอยู่Advent Calendar ที่ 1 นี้ก็จะอยู่ประมาณที่ปลายเดือนพฤศจิกายนเนาะเขาก็จะขายไอ้พวงพวงตัวนี้ละค่ะ เพื่อนๆคงจะเคยเห็นในคลิปของนุ้ยมาบ่อยแล้วนะคะ และคงสงสัยใช่ไหมว่ามันคืออะไร มันคือเชิงเทียนค่ะทุกคน เขาจะทำเชิงเทียนแบบนี้นะคะ ขายค่ะ ประมาณปลายเดือนพฤศจิกายน แล้วเชิงเทียนเนี่ยนะ จะถูกนำมาใช้ในการจุดเทียน calendar จ้ะ ส่วนมากแล้วเขาจะเริ่มจุดวันอาทิตย์นะคะ บางบ้านนี่ก็จุดแค่วันอาทิตย์ แต่บางบ้านนี่ก็จุดทุกวันนะจ๊ะ เทียนเขาก็จะแท่งใหญ่หน่อยเนาะ แต่ว่าบางที่สมัยนี้มันก็มีแบบทันสมัยเนาะเธอเนาะ แบบไม่ต้องซื้อทุกปีอะไรเงี้ย ฉันก็ซื้อแบบเป็นเชิงเทียนแบบทันสมัยจ้ะ ฉันจะได้ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนทุกปีให้เปลืองตังค์อะเนาะ นี่ทุกคนก่อนที่จะเริ่มสัปดาห์ที่นุ้ยบอกกันเนาะว่าเราจะมีวันอาทิตย์ก่อนถึงคริสต์มาส 4 สัปดาห์เนี่ยเป็นวัน Advent ใช่ปะฉันก็ไม่มี Advent Kranz หรือว่าไม่มีเชิงเทียนที่เป็นวงกลมอะเนาะฉันก็มาค้นนี่จ้า <laughs> ฉันซื้อแบบนี้มานะ แบบนึงนี่นี่นี่แบบนี้ เออ นางเป็นเชิงเทียนแบบทันสมัยเนาะซึ่งเราไม่ต้องซื้อทุกปีนะจะอยู่เห็นปะสวยปะปะเราก็จะเอาขึ้นไป ตกแต่งเหมือนเดิมทุกปีจ้ะอาจจะดูน่าเบื่อหน่อยเนาะแต่ก็ ไม่ต้องซื้อใหม่จ้ะไม่เปลืองลดขยะด้วยจ้ะ
เดี๋ยวนุ้ยก็จะเอาเชิงเทียนนะคะ มาทำความสะอาดนิดหน่อยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มจุดกันที่สัปดาห์ที่ 1 นะคะ จุดไล่ไปสัปดาห์ละดวงค่ะ จนกว่าจะถึงคริสต์มาสนะ ก็จะครบ 4 ดวงพอดีจ้าฉันก็มานั่งชิลๆชมเทียนแอดเวนต์ของฉัน ก่อนเทศกาลคริสต์มาสจะเข้ามาจ้า
หนึ่งนะ จุดเทียนแอดเวนต์ใช่ปะสองจ้า นางก็จะมีตลาดคริสต์มาสจะอยู่ ตลาดคริสต์มาสเนี่ยนะ บางที่ก็เริ่มตั้งแต่ Advent Calendar ที่1เลยจ้า เพราะอะไรเนี่ยเหรอจ้าหาตังเข้าเมืองจ้า เล่าสู่กันฟังนะคะว่าช่วงเดือนพฤศจิกากับเดือนธันวาเนี่ย มันจะเป็นเดือนที่มืดนานที่สุด คือแบบว่ามีกลางวันน้อยที่สุดของประเทศเยอรมันอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นกุศโลบายของคนเยอรมันแหละ ที่เขาแบบว่าอยากให้แบบว่าช่วงธันวาเนี่ยมันสว่างไสวไปด้วยการประดับประดาไฟ จุดเทียนอะไรประมาณนี้เนาะแล้วเขาก็เลยจัดการจัดงานเทศกาลคริสต์มาสขึ้นมา และประเทศเยอรมันนะคะ ก็เป็นต้นกำเนิดของตลาดคริสต์มาสจ้า แต่นุ้ยบอกเลยนะว่าตลาดคริสต์มาสที่ประเทศเยอรมันเนี่ยไม่ได้อลังการเหมือนที่อื่นเขาหรอกค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากไปเที่ยวตลาดคริสต์มาสที่อลังการนะนุ้ยว่าที่เอเชียที่ประเทศไทยที่เมืองจีนอะไรเงี้ยอลังการมากกว่าที่เยอรมันหรือว่าโซนยุโรปอีก แต่ว่าที่นี่เขาก็เป็นประเพณีอะเนาะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นุ้ยอยู่ที่ซาบรุคเคินนะคะ ซึ่งซาบรุคเคินนี่คือเมืองหลวงของรัฐซาร์ลันด์จ้า วันนี้เราจะมาเดินที่ตลาดคริสต์มาสกันจ้า
วันนี้คือลมแรงมากจ้า แล้วนุ้ยก็พาทุกคนมาตลาดคริสต์มาสที่เมืองซาบรุคเคินนะคะ ที่นุ้ยเลือกมาที่เมืองนี้ก็เป็นเพราะว่าฉันดูในอินเทอร์เน็ตเนาะ เขาบอกว่าจะมีกิจกรรมคุณลุงซานตาคลอสเนี่ยออกมาโบกไม้โบกมือให้กับทุกคน สร้างความตื่นเต้นให้กับเด็กๆ ตอน 5 โมงเย็นจ้า ฉันว่ามันเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากเลยเนาะ แต่ว่าวันนี้อากาศเย็นมาก แล้วเราก็มาถึงเร็วด้วย เพราะฉะนั้นเราก็เดินดูของไปพลางๆจ้า
สวยดีเนาะ เป็นถุงมือจ้ะทุกคน
มันเป็นผ้าแคชเมียร์จ้าทุกคน เออ ที่มันแพงนะผ้ามันเป็นอย่างนี้มันเป็นผ้าอุ่นๆเนี่ยเห็นปะไม่ได้ถูกแต่จะอยู่ 20 ยูโรนะจ๊ะคู่หนึ่งนะจ๊ะ เพราะว่าที่นี่ก็มีร้านขายของ handmade เยอะแยะนะจ๊ะ แล้วก็ราคานี่ก็ไม่ได้ถูกจ้า ตอนนี้คนจะยังไม่เยอะนะจ๊ะอยู่ เพราะว่าตลาดคริสต์มาสเนี่ยคนจะมาพบว่าหลังเลิกงานหลังอะไรเงี้ยก็จะมาหาอะไรกินกันแล้วก็จะมาดื่ม Glühwein จ้า ทุกคนตรงนี้มันเลิศมากที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยนะ มันเป็นพืชหน้าหนาวจ้า ต่อให้อากาศติดลบยังไงนางก็ไม่ตายจ้าสวยมากเลยอ่ะ คือทุกคนตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2เนาะแล้วที่นี่เขาจะมีแบบว่าซานตาคลอสออกมาโบกไม้โบกมือให้คนในงานอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนี้มันหนาวมากนุ้ยไม่รู้ว่านุ้ยจะอยู่จนถึงซานตาคลอสออกมาตอน5 โมงเย็นหรือเปล่านะคะทุกคน ตอนนี้คือแบบว่ามือไม้นี่แข็งมากเลยจะบอกให้ คือตรงนี้นะมันเป็นลานไอซ์สเก็ตนะ แต่ว่ามันไม่ใช่น้ำแข็งนะคะ ทุกคนมันเป็นเหมือนเขียงอะที่เป็นเขียงพลาสติกอะเนาะแล้วเขาก็มาวิ่งกันตรงนี้แหละ เออ เพราะว่าประหยัดค่าทำน้ำแข็ง ทุกคนนุ้ยว่าของที่รัฐซาลันเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกกว่าที่รัฐไรน์ลันด์ฟาลของนุ้ยนะ หรือไม่ก็ รัฐบาเดนวือร์เทมแบร์กเพราะว่า เนี่ยนุ้ยซื้อสเต็กกับBrötchen กินนะ ถ้าเป็นแถวบ้านนุ้ยนี่7-8 ยูโรแล้วนะ แต่ที่นี่ขายแค่6ยูโร50เองอะ เออ ถือว่าโอเค ถือว่าถูก เดี๋ยวเดินต่อเหรอ ชิมก่อน หนาว หนาวแล้วมันหิว นี่ทุกคนตลาดนัดคริสต์มาสที่นี่นะ คือนางแบบยาวมาก นางยาวไปตาม Fußgängerzone เลยจ้า แล้วนางก็มีห้องน้ำสาธารณะจ้ะนี่จ้ะ อือฮึ ก็ไม่รู้ค่าเข้าเท่าไหร่เนาะ เออ มันค่าเข้าเท่าไหร่อ่ะ ยังไม่ได้ดูเลยค่ะ ห้องน้ำสาธารณะเนี่ย ไม่ได้เข้าหรอก แต่ดูเฉยๆ ไม่รู้ไม่ว่าราคาเท่าไหร่ ไม่รู้ไม่น่าจะไม่ได้เสีย นี่กับข้าวก็ตามสไตล์นี้จ้ะ นี่จ้ะ คนเริ่มมาแล้วจ้ะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2 โมงครึ่งนะจ๊ะ คุณลุงซานตาคลอสก็จะ นั่งจากตรงนี้นะจ๊ะอยู่ แล้วก็จะวิ่งไปนะจ๊ะ ตามอีเวนต์ของนางจ้ะ ฉันก็มาเพื่อจุดนี้จ้ะ แต่รอไปจ้ะอีก1 ชั่วโมงจะหนาวมาก หนาวจริงๆ เฮ้ยทุกคน คือที่นี่แบบว่าตลาดคริสต์มาสใหญ่มาก ใครอยากมานะจ๊ะ ลองมาเดินดูได้นะจ๊ะ ที่ตลาดคริสต์มาสที่เมืองซาบรุคเคิลจ้าตอนนี้คนเริ่มมาแล้วนะจ๊ะ คนก็มานั่งจับจองที่เพื่อที่จะดูลุงซานตาคลอสจ้าแต่ว่าเราจะเดินดูก่อนเนาะ เพราะที่เนี่ยมีชิงช้าสวรรค์มีอะไรอย่างนี้ด้วย ดูแบบใหญ่แล้วก็ดูแบบเรียบๆสบายๆ ชิลๆจ้า
นี่ชิงช้าสวรรค์เขาก็ค่อนข้างใหญ่โตนะจ๊ะ แต่ว่าแอบอยู่นอกงานหน่อยจะอยู่
นี่ทุกคนมาตลาดคริสต์มาสนะ เราต้องมากิน Glühwein จ้า Glühwein นี่ก็คือน้ำเป็นไวน์อุ่นนะจ๊ะทุกคน แล้วเราก็จะจองที่ตรงนี้นะจ๊ะ Bitte schön แล้วเราก็จะจองที่ คือคุณลุงมาขอเงินจ้าขอ <laughs> โทงดื้อๆอย่างนี้แหละ ฉันก็ขอดื่ม Glühwein รอคุณลุงซานตาคลอสไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะเดี๋ยวคุณลุงซานตาคลอสมาจะถ่ายคลิปให้ดูจ้า
คนเริ่มเยอะแล้วค่ะ นุ้ยบอกแล้วเนาะว่าคนจะออกมาช่วงเย็นๆกัน ส่วนฉันก็จองที่อยู่ตรงนี้เพื่อรอดูคุณลุงแซนต้าจ้า
Rot leuchtende Nase, weswegen ihn niemand so richtig ernst nahm. Manchmal wurde er sogar von den anderen Rentieren ein bisschen gehänselt. Sein größter Traum war es, nur ein einziges Mal.
อ๋อ อ๋อ เด็กๆ happy มากจ้า ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านจ้า หนาวมากจ้า
นี่จ้านักแสดงกำลังปีนลงมานะจ๊ะ นุ้ยบอกเลยว่ามันสูงมากทุกคน น่าจะมีเป็น 20 เมตรอะ
ปีนกันลงไป
ตลาดคริสต์มาสยังมีอยู่ทั่วเมืองเยอรมัน เพื่อนๆก็เลือกเอาที่เพื่อนๆไปสะดวกแล้วกันค่ะ แต่อย่างหนึ่งนะคะ อย่ามัวแต่เดินชมตลาดเพลินมีความสุขดื่มกลูไวน์ทุกตลาดนะคะ เขาจะจัดนิทรรศการเกี่ยวกับพระเยซู แวะไปดูกันหน่อยแล้วกันค่ะ เป็น นุ้ยบอกไปแล้วเนาะว่าเดือนธันวาเนี่ยจะเป็นเดือนที่มืดนานหน่อยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นตามแต่ละบ้านเนาะเขาก็จะประดับประดาตกแต่งไฟหน้าบ้านกันอะไรอย่างเงี้ยให้ดูแบบว่าให้แต่ละบ้านมีชีวิตชีวา มีความสดใสดูไม่เงียบเหงา <laughs> ไม่แบบซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าตามสถิตินะคะทุกคน ช่วง หน้าหนาวเนี่ยจะเป็นช่วงที่คนที่เยอรมันเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้ากันเยอะมาก เพราะว่ามันอึมครึมเธอมองไปสิช่วงเนี้ยโอ้โหมืดครึ้มจ้าทั้งหนาวทั้งครึ้มถ้าแดดออกไม่เท่าไหร่นะแต่มันไม่ค่อยมีแดดจ้า นั่นแหละเขาก็เลยประดับประดากันส่วนฉันนะจ๊ะฉันก็ประดับประดานิดหน่อยพอจ้าสมัยก่อนฉันประดับประดาอลังการอยู่แต่เดี๋ยวนี้คือประหยัดไฟค่ะ
พอเวลาหน้าหนาวนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำ ไม่ใช่เราต้องทำหรอกสิ่งหนึ่งที่นุ้ยชอบทำก็คือ ช่วงก่อนคริสต์มาสเนี่ยช่วงธันวาถึงต้นเดือนมกราเนี่ยฉันก็จะติดนี่จ้ะ มันมืดอะเนาะ มันมืดแล้วแบบว่ามันดูหดหู่อะไรอย่างเงี้ย คนที่นี่เขาก็จะนิยมตกแต่งประดับประดาไฟตามบ้านอะไรอย่างเงี้ย ส่วนหนึ่งก็เป็นช่วงคริสต์มาสด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นกุศโลบายของคนสมัยก่อนด้วยเพราะว่า มันมืดพอติดไฟแล้วมันสว่างไสวมันดูมีชีวิตชีวาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทุกคนเดี๋ยวนุ้ยต้องรีบติดจ้ะเพราะว่าหนาวแล้วจ้า
ปีที่แล้วนี้นุ้ยติดตรงต้นไม้นะคะแต่ว่าปีนี้นุ้ยจะเปลี่ยนใหม่มาติดตรงนี่แหละที่ราวบันไดก็พอจ้ะเอาติดง่ายๆสบายๆนี่แหละเนาะเพราะว่าครั้งที่แล้วนะฉันติดตรงต้นไม้ใช่ปะแล้วฉันก็ไปตัดต้นไม้แล้วฉันก็ตัดสายไฟของฉันไปด้วยจ้าเพราะฉะนั้นเอาตรงราวบันไดนี่แหละจ้าติดง่ายเก็บง่ายสบายใจจ้า ติดปุ๊บไปรษณีย์ก็มาส่งของปั๊บรับของขึ้นบ้านเลยจ้า
ฉันติดแค่นี้ละอยู่ฉันหนาวฉันจะรีบเข้าบ้าน ตอนนี้มันยังไม่สว่างเนาะมันยังไม่นี่เนาะ มันยังไม่มืดเดี๋ยวรอมันมืดหน่อย เดี๋ยวค่อยจะมาติดไฟ จะมาเสียบไฟโชว์จ้า อ้าวหาปลั๊กไม่เจอ <laughs> ผัวเอาปลั๊กไปซ่อนอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกให้แฟน หาปลั๊กมา เสียบปลั๊ก พระจักเข้าบ้านหนาวมาก มือแข็งแล้วเนี่ยว้าย ติดแค่นี้แล้วจ้ะประหยัดไฟ
พอตกตอนกลางคืนหน้าบ้านนุ้ยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนุ้ยก็ตกแต่งพอเป็นพิธีค่ะทุกคนพอให้หน้าบ้านฉันสว่างไสวไม่มืดเกินไปจ้าสมัยก่อนเนาะประโคม <laughs> แต่สมัยนี้เอาแค่นี้ละจ้าเปลืองไฟค่ะ
ประดับเท่านี้ละจ้ะ <laughs> แค่นี้นะจ๊ะขี้เกียจ
ก็จะเป็นธรรมดานะคะที่ช่วงเดือนธันวาคมจะเห็นบ้านแต่ละคนนี้ประดับประดาไปด้วยไฟ ไม่ว่าจะเป็นบ้านคนธรรมดาหรือว่าในเมือง ก็เป็นกุศโลบายของเขานะคะ ที่ทำให้บ้านเมืองนั้นไม่เงียบเหงาหาวนอนจนเกินไปค่ะ
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาต่อกันนะคะ ยังมีอีกเยอะค่ะการเตรียมตัวก่อนช่วงเทศกาลคริสต์มาส